สวัสดีค่ะพบกับรายการสถานีข่าวปักหมุดนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์นะคะ วันนี้รัชนีวรรณดวงแก้วรายงานตัวนะคะ
นภาสามสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
หยุดอยู่กับบ้านกันหรือเปล่าน้องลิลลี่หรือว่าแอบหนีไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหน
ใช่ ก็ต้องถามพี่เอื้องก่อนว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
อืม
แบบนี้เนี่ยหลายท่านเนี่ยก็ส่วนใหญ่เดินทางกลับบ้านนะคะ เพื่อที่จะไป พบกับครอบครัวขอพร
กรบน้ำขอพรใช่
แต่ว่าปีนี้เนี่ยโอ้โห เราก็จริงๆแล้วมันก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ก่อนที่จะปิดแล้วเนาะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าทุกอย่างสถานการณ์มันจะเข้าที่ แต่ก็โควิดมันก็แพร่ระบาดมาเรื่อยๆ หลายจังหวัดมีมาตรการมาเรื่อยๆ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวกันดีกว่า
อ่าใช่น้องลิลลี่
นะคะ ปกติแล้วถ้าช่วงวันที่ 15 เมษายนแบบนี้
อืม
หลายท่านเนี่ยต้องพูดถึงงานเทศกาลวันไหล
อ่าถ้าวันไหล
หลังสงกรานต์
ไปไหนไม่ได้ต้องไปบางแสนไปชลบุร
ถูกต้อีง และปิดท้ายยาวไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเปิดกันแล้ว บ้านพี่เอื้องสมุทรพระประแดงใช่ไหมแต่ปีนี้ทุกอย่างไม่มีเลย
อ่าพระประแดงค่ะใช่ ถูกก็คือจัดงานได้เพียงแต่ว่าจะไม่มีการสาดน้ำ
ค่ะ ใช่
ไม่มีการเล่นอะไรปาร์ตี้โฟมอะไรเงี้ยห้ามเลยอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำทำให้ปอดชื้นเนี่ยไม่มี
ค่ะ อืม
ถ้าจะไปสงกรานต์ไปกราบได้ไปกราบท่านกับ
อืม
ผู้ใหญ่ที่เคารพของครอบครัวก็กราบห่างๆอย่างห่วง
ค่ะ ใช่ แต่ว่าปีนี้เองก็เลยอยากบอกแฟนคลับแฟนรายการนะคะ บางคนบอกโอ้โห โควิดก็เริ่มแพร่มา เอ๊ะ ไปไหนดี แนะนำไปเที่ยวบางแสนเหมือนเดิม แต่บางแสนที่นี่จะเป็นบางแสนยุค
ๆอ่า
New Normal ยังไงบ้าง
เออน่าสนใจเนาะ
นะคะ พูดคุยนะคะกับ ท่านปลัด
ค่ะ
นะคะของทาง บางแสนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
ท่านปลัดไพศาลศรีนาคล้วนนะคะ
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าปีนี้บางแสนเตรียมการยังไงคะ ท่ามกลางโควิดที่เรากำลังกังวลกันอยู่ตอนนี้ล่ะค่ะ
อ๋อครับในส่วนนี้นะครับเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยก็เนื่องจากว่าเราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ประชาชนมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากนะครับเราอยู่ใกล้กรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
เราทราบดีว่าเมื่อถึงช่วงวันหยุดเนี่ยคนก็จะมาเที่ยวบางแสนเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ก็ในส่วนของสถานการณ์โควิดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยทางเทศบาลเนี่ยก็ได้มีดำเนินการตามมาตรการที่คณะกรรมการควบคุมโรคกำหนดนะครับ
อืม
พวกร้านค้าสถานประกอบการต่างๆเนี่ยก็จะ ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดมีการเว้นระยะห่าง
อืม
มีให้ผู้ประกอบการเนี่ยให้มีเตรียมอุปกรณ์ ในการป้องกันโรคนะครับ
เจลล้างมือ อืม
ค่ะ
ในการวัดอุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
นะครับแต่ก็เนื่องจากว่าชายหาดเราก็เปิดปกติครับ
กว้าง ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
มันจะรับมือกันไหวไหมคะว่าคนจะคือยังไงคนก็ยังไงก็อยากไปเที่ยวเนาะคนมันอัดอั้นกันมานานเนี่ยเราเตรียม
ใช่
ใช่ครับก็
กำลังพลไว้สักยังไงบ้างคะ
ครับก็ในส่วนนี้ก็ต้องขอความร่วมมือครับขอความร่วมมือทาง
ค่ะ
ประชาชนที่มานักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวครับก็ต้องให้ความร่วมมือกันนะครับก็ทุกคนก็รู้สถานการณ์ในช่วงนี้เป็นอย่างดีครับว่า ประเทศเราอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด
อืม
แล้วก็ สถานที่ท่องเที่ยวหาดบางแสนเนี่ยก็ ปิดมาระยะหนึ่งนะครับในช่วงที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักในช่วงก่อนหน้านี้
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงนี้ที่เปิดมาเนี่ย ก็เราก็ กวดขัน แนะนำร้านค้าต่างๆเนี่ยให้ปฏิบัติตามมาตรการโควิด
อืม อืม
สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยทางเทศบาลเนี่ยก็ขอความร่วมมือครับก็เทศบาลก็มีประกาศเสียงตามสายเป็นระยะ
ค่ะ ค่ะ
แจ้งทางข้อมูลต่างๆให้กับผู้ประกอบการนะครับว่าอย่างคือเราประสานกับผู้ประกอบการนะครับให้
ค่ะ
ดำเนินการตามมาตรการ
อืม
การควบคุมโรคนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับทั้งนี้เพื่อช่วยกันป้องกัน
อืม
ปัญหา โควิดที่จะเกิดขึ้นแต่เนื่องจากว่าชายหาดสาธารณะมันเป็นที่โล่งนะครับมันไม่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับสถานที่ที่เป็นที่อับเหมือนผับบาร์
อืม อืม
หรือสถานที่ ที่มันแออัดนะครับอันนี้ลมมันก็จะโปร่งนะครับถ้า
อื
ค่ะ
ม
ประชาชนที่มาแล้วเนี่ยมีมาตรการในการป้องกันตัวเองด้วยแล้วก็
ค่ะ
ให้ความร่วมมือนะครับร้านค้าต่างๆก็ให้ความร่วมมือในการดำเนินการตรงนี้ด้วยก็ช่วยกันควบคุมโรคก็น่าจะรับมือได้นะครับในสถานการณ์ตรงนี้
แต่ถ้าเกิดเขามากันเป็นกลุ่มก้อนนะคะยังไงเราก็ไปแยกเขาไม่ได้นะคะเพราะเราเคยมีนะว่าตอนแรกก็กระจายห่างๆแหละ
อืม
พอเริ่มที่จะแบบ เริ่มที่จะเข้าสนุกสนานแล้วมันก็จะเริ่มกันเป็นกลุ่มอันตรงนี้เนี่ยค่ะที่เป็นห่วงเราจะทำยังไงคะมีจัดเจ้าหน้าที่เดินดูตลอดระยะเวลาหรือเปล่าคะ
ครับมีคือทางเทศบาลเนี่ยจะมีเจ้าที่เทศกิจนะครับชุดเทศกิจนะออกตรวจตราชายหาด
ค่ะ อื ม
ตลอดเวลาครับ
ค่ะ
ขอความร่วมมือผู้ประกอบการ แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับในการห้าม นั่งดื่มสุรา
ค่ะ
อืม
อะไรต่างๆบริเวณชายหาด
อันนี้ห้ามเลย ค่ะ
ครับ
แล้วกลางคืนนะคะ
อืม กลางคืนดูแลยังไงคะท่านปลัดคะ
ในส่วนของบริเวณที่เป็นชายหาดเนี่ย นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ชายหาดสาธารณะเนี่ยมันใช้เทศบาลเนี่ยมันจะมี บริเวณอยู่ประมาณ3ช่วงครับก็คือหาดบางแสนล่าง
อืม
ค่ะ
ตรงหาดวรรณภาใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับแล้วก็ตรงชายหาดบางแสนตรงหน้าโรงแรม แต่ไทย
ค่ะ
อืม
โรงแรมเฮอริเทจแล้วก็ทางแหลมแท่นเนี่ย
ค่ะ
อืม
จุดที่เป็นปัญหาที่น่าห่วงที่สุดก็คือ บางแสนล่างหรือหาดวรรณภาเนื่องจากมันอยู่
ค่ะ
อืม
ใกล้สถานบริการ
ใช
อ่ื
ต่างๆเนี่ยเรา
ม
อืม
ก็จะมีประชาชนเข้ามาดื่มเหล้า
อืม
บริเวณชายหาดด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถ้าเทศบาลเนี่ยทาง สายตรวจของเทศบาลเนี่ยเทศกิจที่เราเข้าไปตรวจจะเห็นว่ามีการ รวมกันมั่วสุมกัน
ค่ะ
แต่มันจับปรับได้ไหมคะเพราะว่ามันทำตามผิดพรบสาธารณสุขนะคะ
ก็ถ้าจับปรับเนี่ยเราก็ต้องแจ้งทาง
ค่ะ
ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจนะครับมาร่วม
อ๋อ
ถ้าดำเนินการนะเทศบาลเนี่ย
อืม
ก็จะดูแลกฎหมายในเรื่องพรบรักษาความสะอาด
อืมอืม
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเฉยๆครับแต่ว่ากรณีที่มีการดื่มอะไรต่างๆเนี่ยดื่ม
อืม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งซึ่งต้องเป็นพนักงาน ฝ่ายปกครองหรือตำรวจนะครับ
อืมเราไม่ได้ร่วมมือกันกับทางฝ่ายตำรวจเหรอคะเพื่อเข้ามาช่วย
อืม
ก็ร่วมมือกันครับร่วมมือกันดำเนินการนะครับ
ดูแลในครั้งนี้ อ๋อค่ะ ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นถ้าเจอกันซึ่งหน้าแล้วขอร้องกันไม่ได้เนี่ยยังรวมกลุ่มกันอยู่เนี่ยบางทีเราต้องใช้
อืม ค่ะ
ครับ
ไม้แข็งกันเหมือนกันเนาะ
เออ
ใช่ครับ
อย่างนี้ได้ไหมคะท่านปลัดคะในวันที่ในบางแสนนี้จริงๆแล้วเราถ้าพูดตรงๆกันเลยคือเราสามารถเราเชื่อเลยว่าเราเอาอยู่ว่าอย่างนั้น
ครับ ก็คืออย่างนี้ครับเราคิดว่าในช่วงสถานการณ์ตรง
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับสถานการณ์โควิดเนี่ยเนื่องจากว่าชายหาดบางแสนเป็น
ค่ะ
อืม
สถานที่ชายหาดสาธารณะเป็นที่
อืม
ค่ะ
โล่ง
อืม
นะครับถ้าประชาชนเข้ามาที่หาดบางแสนแล้วเนี่ย ให้ความร่วมมือในการดำเนินการในการควบคุมป้องกันโรคนะครับก็คือว่าถ้าคนที่
ค่ะ อืม
มีอาการ ถ้ามีอาการป่วยไอจามหรือคิดว่าตัวเองสงสัยว่าจะมีโรคเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่มาบางแสนแต่คนที่จะมาเนี่ยก็เว้นระยะห่างกันนะครับ
เออ
เออ
ตามสมควรเนี่ยก็น่าจะ
อืม
ไม่เป็นแหล่งในการแพร่กระจายเชื้อโรคนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราพบเห็นว่า
อืม
ปัญหาเนี่ยมันจากบางแสนเนี่ยมันไม่มีเป็นแหล่งที่จะไปแพร่กระจายเชื้อโรคไปนะครับ
ใช่ ใช่ก็เป็น
ค่ะ
แล้วก็
โชคดีของบางแสน
เทศบาลเนี่ยก็ ดำเนินการในการใช้มาตรการควบคุมโรคกับร้านค้าผู้ประกอบการต่างๆโดยเราให้ความร่วมมือให้ดำเนินการร้านค้าผู้ประกอบการเนี่ยดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคที่คณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัดเขาให้คำแนะนำนะครับ
อื ม อืม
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 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ มีมาตรการในการป้องกันนะครับการเว้นระยะห่าง
อืม
นะครับซึ่งโต๊ะเตียงผ้าใบเนี่ย เราจะเห็นว่าเราตั้งไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเรา
ค่ะ
ค่ะ
ขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้ตั้งให้ห่างมากขึ้น
อืมอืม
นะครับแต่ว่าก็ แล้วก็ถ้ามาด้วยคณะเดียวกันชุดเดียวกันโอเคก็อาจจะนั่งรวมกันได้แต่ถ้ามาคนละคณะเนี่ยก็อาจจะแยก นั่งห่างกันออกไป
อื
แล้วก็มี
อืม
ม
การวัดอุณหภูมิ
ค่ะ
มีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการลูกค้าเนี่ยสำหรับเต็นท์เตียงผ้าใบแล้วก็ผู้ประกอบการที่ขายของอยู่บนชายหาดเนี่ยทางเทศบาลเนี่ยโดยกองสาธารณสุขเนี่ยก็เข้าไปแนะนำว่าจะต้องดำเนินการ
อืม อืม
แบบสวมแมสนะครับแล้วก็ดำเนินการตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็ต้องขอความร่วมมือกันนะครับแล้วก็คือตรงเนี้ยคือชายหาดบางแสนเนี่ยก็หยุดมาระยะหนึ่งแล้วครับหยุด
<chuckles> ใช่ใช่
ตามที่ มีสถานการณ์โควิดในช่วงก่อนและช่วงหลังมาเนี่ยโดยเฉพาะช่วง สงกรานต์
ค่ะ
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนมาน่าจะมาเที่ยวกันมาก ก็ต้องขอความร่วมมือตรงนี้แหละครับนะครับ
อืม ค่ะ
เอาละค่ะต้องเป็นกำลังใจให้ท่านปลัดเนาะว่าอย่าให้การเที่ยวเทศกาลสงกรานต์กับชายหาดบางแสนเนี่ยมีการแพร่ระบาดของเชื้อแล้วกันเนาะทุกคนที่จะเข้าไปที่บางแสนขอให้ปฏิบัติตามข้อที่เราตกลงกันไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย
ค่ะ
มีแอลกอฮอล์เจลล้างมือแล้วก็รักษาอุณหภูมิของร่างกายนะคะท่านปลัดคะ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
อย่าให้บางแสนแตกเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
<laughs>
<chuckles>
ครับเพราะว่าอย่างน้อยก็คือคนมาเที่ยวทางบางแสนเนี่ยโอเคก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่า
ค่ะใช่
ช่วยกันกระตุ้นทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ก็ต้องช่วยดูแลเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการแพร่ระบาดโควิดด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าก็ช่วยเราก็
ค่ะ
ช่วยกันดูแลตรงนี้ได้ระดับหนึ่งเพราะว่าถ้ามีโควิดเกิดขึ้นมาอีกก็ทำให้เศรษฐกิจลำบากแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่เราติดตามข่าวนะมันก็มีช่วงนี้ก็ น่าเป็นห่วงนะครับที่มีการแพร่ระบาดแต่อะไรก็ตามเนี่ย
ต้องเฝ้าระวังค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอความร่วมมือจริงๆเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย มาท่องเที่ยวเนี่ยถ้ารู้ตัวว่าตัวเองจะมีอาการเนี่ยเนื่องจาก
อืมอืม
อย่ามาดีกว่า
ว่ามันเป็นสถานที่ที่รวมคนจำนวนมากเนี่ย
ค่ะ
ถ้ารู้ว่า ตัวเอง ไปที่เสี่ยงมาหรือจะมีอาการก็หลีกเลี่ยงนะครับไม่มาอยู่รวมกันในที่ที่คนเยอะครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านปลัดไพศาลศรีนาคล้วนนะคะกับขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ก็บอกกันเลยนะว่าถ้าไม่พร้อมอย่าไปนะคะบางแสนมาถึงแม้จะเป็นที่เปิดโล่งก็ตามน้องลิลลี่แต่ว่า
ค่ะ
เรื่องของการรักษาระยะห่างเนี่ยมันก็สำคัญนะเพราะตอนนี้มันมีการแพร่ระบาดอย่างหนักคลัสเตอร์ต่างๆยังมีเพิ่มขึ้นเป็นรายวันนะก็ไม่อยากให้บางแสนเป็นจุดที่จะต้องเกิดกรณีของการแพร่ระบาดอีก
เอาละค่ะวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงแล้วนะคะยังไงก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะอวยพรทุกท่านให้มีความสุขนะคะในช่วงวันสงกรานต์แบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ